บริษัทเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของบริษัทคือทรูเนี่ยมันมีทรูที่อเมริกาด้วย
เหรอ
ซิมทรูอ่ะเอางี้ว่าพี่ใช้ซิมอะไรซิมทรูนะ
เหรอ ไม่ AIS
เอสก็ได้เออเอสก็ได้
ได้ แล้วยี่ห้อไหน
ก็ดูขึ้นเครื่องนั้นอ่ะมันใช้ได้ทุกซิมอ่ะซิมฮัทก็มีนะ
อืม ซิมพัทด้วยเหรอ
รู้จักซิมฮัทไหม
ไม่รู้จัก
พี่ไม่รู้จักซิมฮัทจริงเหรอ
ไม่รู้จัก
ถามจริงไม่รู้จักซิมฮัท
<laughs>
HUTCS อ่ะไม่รู้จักซิมฮัทเหรอ
ไม่รู้จัก
โอ้ยแสดงผมหลุดมาไกลกว่าพี่แล้วเนี่ยพี่อยากรู้อนาคตข้างหน้าป่ะพี่รู้แล้วนะ
<laughs> ไม่รู้ดิ
อนาคตข้างหน้าผมจะมีปีกขาวแล้ว
จะมีปีกขาวด้วยเหรอ
เฮ้ยจริงๆพี่ชายผมเนี่ยพี่อ้ำเนี่ย
เออ
พี่ไปอยู่ดวงจันทร์พี่ตรงนู้นน่ะที่พ่อพี่อยู่น่ะที่ตรงนั้นน่ะ
ที่ตรงไหนอะ
ตรงรีสอร์ทนั้นน่ะ
รีสอร์ทไหน
จังหวัดนั้นน่ะ
นั้นไหนไหนอะนนท์เหรอนนท์เหรอ
ที่วันนั้นที่ผมไปนั่งกินน่ะนั่นจังหวัดอะไรนะ
นนท์
นนท์น่ะ
เออ
นนท์ย้ายไปอยู่ดวงจันทร์
เออ
เหรอแปลกว่ะ
สุรินทร์เอก
พี่อย่าพูดมาสิ
สุรินทร์เออสุรินทร์สุรินทร์บุรี
ที่นี่เพชรบุรีนะพี่เข้าใจเปล่าเออ
เออ เอกเคยไปสุรินทร์บุรีป่ะ
เคยไปสุรินทร์แล้ว
สุรินทร์บุรี
เออมันเป็นชื่ออำเภออะไรใช่ไหม
ไม่ชื่อจังหวัด
สุรินทร์บุรีก็มี
<laughs> สุรินทร์บุรี
เออ งงเลยว่ะถ้าเนี่ยอันนี้เขาจะรู้ มีโอซาก้านะโตเกียวนะ โอในโตเกียวบวกโอซาก้าโตเกียวแล้วก็อะไรนะ น่ะเขาบอกพอพี่ใช้ซิม พี่ต้องใช้ซิมทรูดินี่เขายังรู้ใช้ทรูดีกว่า ทรูดีกว่าทรูคือความจริงนะนี่พี่เขารู้กับผมนะโยมไม่ได้โดมไงโต
เออ
อ่ะ
อืม
ถ้าผมคุยเนี่ยมันจะแยกภาษาพี่ก็ยังรู้นะ
เออ
เออแล้วผมคุยภาษาพี่ได้ปะล่ะ
ได้
ไม่ภาษาไทยยังคุยได้
แล้วคุณคุยภาษาอะไร
มันปวดหัวคิ้วไปหมดแล้วเพราะว่าพี่เขาใช้ซิ
โอเคหมด
อ๋อ
มดีแท็กอ่ะ พี่ใช้ซิมทรูก็จบแล้ว
<laughs> เออ
อ๋อ
แล้วผมพูดอะไรไม่ได้เลยนะ
เอาแล้วถ้าผมเปลี่ยนซิมคุณจะคุยกับผมรู้เรื่องใช่ไหม
พี่ก็ออกไปเปลี่ยนซิมดีกว่า
ก็เนี่ยผมใช้ทู
คุณใช้ซิมอะไรอยู่
เออพี่ ผมก็เครื่อ
ทูบูท
งผมอะพี่เขาให้ยืมอ่ะ
เออ
งานคืองานแต่งงานเนี่ย
คุณใช้ซิมอะไรอยู่ตอนนี้
อืม
ถ้าจะงานพีรูแฟร์แบบฮ่องกงก็เหมือนกันนะ
ฮะ อ๋อ
อืม
ก็มาใช้มือถือก็ท้อกันตายห่าดิ
อ๋อ
เออแต่ผมก็ฝากไอ้นั่นเอาไว้ไงไอ้ชลิตาไงไอ้ตุ๊กตา
อืม อื ม
ตุ๊กตาเคยซื้อให้มันเลยผมเรียกเมียสองชื่อไอ้ชลิตาตุ๊กตานะเออ
ตา
คือปวดคิ้วเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ก็เพราะพี่เล่นต่อ
ไม่ใช่เมมคุณเต็มยัง
พี่ท่านดินไฟฟ้า
ฮะ memory คุณเต็มยังอย่าเปลี่ยน memory ไอ้ memory ใหม่ไอ้ memory
เออ memory อ่ะ
เมมโมรี่อ่ะ
เออผมใส่ชื่อนั้นนะไอ้ที่มันเป็นที่นู่นนะ
อ๋อตอนนี้คุณเปลี่ยนชื่อใหม่ใช่ไหมเพราะคุณกลัวชื่อจะไปซ้ำของเอกเมื่อกี้คุณบอกผมว่าอะไรชื่ออะไรนะ
ไม่
ใช้ชื่ออะไรนะ
ศิลศักดิ์คุง
ฮะ
ศิลศักดิ์คุง
ธีรศักดิ์
ศิลศักดิ์คุง
อ๋อ
ศิริศักดิ์คุงอ๋อตอนนี้
อ่ะ ศิลศักดิ์
ศิลศักดิ์
คุณเปลี่ยนเป็นศิริศักดิ์คุงแล้ว
ศิ
ศิลศักดิ์คุง
ศิละสะ
ศิริศักดิ์คุง
ศิลศักดิ์
เออ
อ๋อตอนนี้
คุง
มาธีรศักดิ์อะไรธีรศักดิ์ผมไม่รู้จัก
มันมีของเอกแล้ว อืม
ไม่รู้จัก
ผมมีเพื่อนชื่อสุภชัยนะ
เออ
แล้วผมศิลศักดิ์คุงไง
อ๋อโอเคเดี๋ยววันหลังจะเรียกคุณศิริศักดิ์คุงแล้วกัน
ศิลศักดิ์คุงอ่ะ ถ้าดูลิ้นมาพี่ลองแลบลิ้นพี่ลองแลบ
ไม่ ไม่ใช่คุณทำลิ้นแบบนี้เด้ทำแบบผมได้ป่ะ
ไม่ใช่ ผมตามไอชาติได้เนี่ย
เอาไม่ได้ได้ไงอ๋อย
แบบเนี้ย
ไหนดูลิ้นนิ่ง
ไอชาติทำนี่ไง
เหรอเอ้ยเฮ้ยไหนคำใหม่ดิคำใหม่ดิ
ถ้าพี่ทำไม่ได้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีจังหวัดด้วย
เออ
เออ
เอาดูแสดงดูหนัง XVRV แล้วนะ
เออ นี่เขาแบบผมนี่คุณทำแบบผมเนี่ยนี่นี่ไอ้คง
มี เอาเล็บมี่อีกแล้ว
คุณศิรศักดิ์คงนี่นี่คุณดู
เรียกพี่แก
มี่อะพี่สาวผมปามี่ไงเออ
งี้ อ๋อ อ๋อพี่สาวคุณชื่อปามี่
ก็เมียผมไง
ใช่อ๋อปามี่เหรอใช่เห
โอ้
โอ้
รอ
กะปามี่ดูหน้าผมเนี่ย
ที่ไปร้องนะชาดำชาดำอยากกินอยากกินชาดำชาดำดาดำอยากกินชาดำ
อะ คือมุมกล้องอ่านเนี่ย เออนี่อาในวงเนี่ย อารู้นะ ดูนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ใช่ป่ะ
นี่ดูนี่
พอแล้ว
พอแล้วอ๋อ
ดูตารู้ไหมตาเหมือนไอ้กวางไหมเออแล้วเดี๋ยวนี้มันโอ้ยปวดหัวว่ะ
รับ รับรับไม่ไหวขึ้น งง
โอ้ยปวดหัวว่ะ
พี่ปวดประสาทแล้วว่ะ
เอาเอาผมคิดว่าคุณอยากกินชาดำเหรอ
เนี่ย เนี่ยพี่ดูเนี่ย เนี่ย
อืม
ก็ดูไม่มาต่ออย่างเงี้ยโอ้ย
เออ
มันเกี่ยวกันหมดแหละอ่ะดูข้างในเห็นไหม
ไหนไหนดู
ใส่รหัสเบลได้นะเออ
อ๋อ อันนี้ต้มหูใครเนี่ย
ตบหูผมมันแหละวะนี่
อ๋อคุณมีซื้อมาคุณไปสั่งมาที่ไหน
ไปหา พี่เขาใส่พวกเดียวกันก็ใส่ผมใส่ข้างเดียวเนี่ย
อ๋อ FC คุณสั่งมาให้
เออ
อืม
ถ้าใส่สองข้างไม่ balance
อร่อยป่ะมันบดอร่อยป่ะ
อร่อยครับ
โอ้โห
ว่าจะนอนเนี่ยพี่นะ
นี่คุณนี่ คุณซีศักดิ์คงคุณกินมันบดแล้วคุณทำแบบนี้นะคุณ
ครับ ฮะ
นี่คุณเคี้ยวก่อน เคี้ยวแล้วคุณทำนี่แล้วคุณเอามันนี่ ไหนลองคุณทำแบบ
อ่า
เอาเข้าไป
อ่า
แล้วคุณก็บอกเอ้ย
เหรออ๋อดูเข้าไปเหรอ
เออดูดเข้าไปก็แบบว่าเนี่ยไหนคุณไหนดู
อืม
กินแบบถึงเข้าถึงรสชาติมันบด
เอาดิ
แบบเหมือนแบบรสชาติเนี่ย
อืม
รสชาติ <laughs> ไหนคุณทำหน้าอร่อยด้วยดิคุณฮะ
เข้าถึงรสชาติมันบด
มันมันเกินไป
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงผมถามคุณรสชาติเป็นไง
มันมันเกินไปอะ
อ๋อมันมันเกินไป
เลี่ยนๆอ่ะ
อ๋อเลี่ยน
ก็ตอนนั้นผมออกยามเนี่ยไปกินตรงนู้นพอเลย ไอ้เส้นนู้นนะ
อ๋อสมัยก่อนเมื่อก่อนคุณเคยเป็น
ไป เออสมัยนานแล้วไปเส้นเลยไปแยกบางพูอะ
ไหนคุณเล่าให้ฟังหน่อย
ไปนู่นก็จะเจอกับห้างนั้นอ่ะเป็นบิ๊กซีตรงนู้นอะตรงแถวถนนจำไม่ได้มันนานเกินไป
อืม อ๋อวิกซี อืม
คือไปบางพูมันจะผ่านไปแยกบางพูนะผ่าน
อืม
ศูนย์โตโยต้านะ
อืม
ศูนย์โตโยต้านี่จะมีโบสถ์อยู่ในนั้น
อืม
โบสถ์นั้นอ่ะ
ลงโบสถ์ใกล้ๆวัดใช่ไหมวัดตรงไหนตรงนี้คือ
เป็นฟังเลย โบสถ์น่าจะมีภาพพระเยซูอ่ะ
คุณ อืม
นั่นแหละพวกมอร์มอน
อ๋อโบสถ์คริสต์เหรอ
มอร์มอนที่นู่นเลยที่อเมริกาน่ะผิด
อ๋อ
อืม
เข้าใจป่ะ ผิดจนเนี่ยทุกวันนี้แล้ว
ตอนสมัยที่คุณสมัยก่อนที่เมื่อคุณขอคุณไปเป็นยามรักษาความปลอดภัยที่อเมริกาเหรอ
เข้าใจป่ะ บ้านพี่แช็คเขาเป็น
พี่แท็ก
ไอ้พี่เบเยอร์เขาเป็น
พี่เบเยอร์
อืม
หนังยามในตลกตลกเคยดู
อ๋อ
อ่ะ
ป่ะพวก
อืม
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทนายไพศาลช่วยด้วยด้วยนะครับเดี๋ยวถ่าย
ยามมันจะรู้เยอะฟังผมนี่ผมรู้ ผมรู้ว่าพี่เอามาใส่เนี่ย แล้วมัน
อืม
อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ
กวนคลื่นสมองคนเรามี